ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ เออ พอคลิปคลิปที่ผ่านมาพ่อแต้มก็ได้เว้าไว้เนาะครับเนาะว่ามื้อนี้ สิมาสรุป ก็ จับคู่แหละครับ เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนาะครับเนาะ อยากให้พ่อแต้มจับคู่ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาเฮ็ดเบิ่ง เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นพ่อแต้มก็สิเว้าให้ เอฟ ซี เข้าใจกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่า เนี่ย เอฟ ซี ครับ งวดก่อนเนี่ยเลขล่างพ่อแต้มเนี่ยที่มันได้เก้ากับศูนย์เนี่ย งวดนี้มันได้เจ็ดกับแปดครับ เอฟ ซี มันนี้เจ็ดกับแปดตัวนี้ มันมาส้นกันกับเลข เนี่ยเลขบนของพ่อแต้มเนี่ยเห็นบ่ครับ มั่ว นี่ครับ เอฟ ซี ฉะนั้นแล้วเจ็ดกับแปดนี่ส้นกัน หลายสูตรอยู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่าวันนี้พ่อแต้มก็ได้เอาให้เบิ่งแล้วเลขบน ที่พ่อแต้มเฮ็ดไว้หลายๆสูตรเนาะครับเนาะ พ่อแต้มก็จะเอาให้เบิ่ง เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ มันจะมีสูตรสูตรสูตรแรกเนาะที่พ่อแต้มได้ให้ไปนี่เนาะครับเนาะ มันได้ห้ากับแปดนี่คือเก่างวดก่อนก็ห้ากับแปดมันมาออกหนึ่งแปดนะครับเนาะงวดนี้ก็ได้ห้ากับแปดอีก ครับมันตัวนี้บ่ส้นครับนี่ สองกับสี่เดี๋ยวพ่อแต้มจีจีให้เบิ่งก่อนแล้วค่อยจีมาสรุปที่หลัง ครับตัวนี้ก็ได้เจ็ดกับแปดนะครับ เอฟ ซี เนาะ ตัวนี้ได้สองกับสาม ครับตัวนี้มันไปไปล่างมือหัน ครับ แต่ว่าเป็นมันเป็นสูตรบน เอา เอฟ ซี เบิ่งไว้ตัวนี้มันได้ศูนย์กับหก นะครับ ตัวนี้ได้แปดกับเก้าพอเตรียมเอาให้เบิ่งกันเนาะแต่ว่าพอเตรียมจีมา ทบทวนตัวนี้ได้สามกับแปด ตัวนี้ก็เข้าแปดอยู่งวดงวดที่ผ่านมา ตัวนี้ได้แปดกับสี่เนาะครับเนาะ เราจะมีหลายสูตรเอาแล้ว เอฟ ซี ฝั่งนี้พอเตรียม มาเบิ่งสูตรซุ่มสามตัวมาตัวนี่หรือมาทั้งสองตัวนี่ครับ เอฟ ซี เบิ่งนำกัน สูตรซุ่มนี้ก็บ่ธรรมดาครับเขามายาวแล้วนี่ก็ได้ เนี่ย งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้บ่ครับ เอฟ ซี สูตรนี้มันมาน้ำกันเนาะครับเนาะแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะ ครับ แต่ว่าตัวนี้มันมาหนึ่งเนี่ย ครับงวดก่อนเห็นว่าหกเจ็ดนะครับ ศูนย์ห้า ก็มาหกเจ็ดก็มาหนึ่งแปดล่าสุดหนึ่งแปดนะครับเนาะนี่งวดนี้ เจ็ดกับแปดมันมาติดอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็สิสรุปเลย เนาะครับ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวพ่อแต้มจะจับคู่ให้ เบิ่งน้ำกัน วันนี้พ่อแต้มจะเอาเลขบน บน วิ่งบน แปดตัวเก่าครับ เอฟ ซี งวดนี้ ครับ ทั้งเบิดทั้งมวลเลขบนพ่อแต้ม ที่ส้นกันหลายที่สุดคือเลขแปดครับ เอฟ ซี พ่อแต้มสิเอาแปดตัวเดียว อยู่นี่คันคันเบิ้งแล้วมันสิได้แปดสองกับแปดสาม เอฟ ซี โอ้ พ่อแต้มสิให้ให้ ให้สี่คู่ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มสิเน้นให้ น่าจะเป็นไปได้ถ้าแปดมาเนาะครับเนาะแปดก็ไปส้นอยู่หลักสิบอยู่เนาะครับ มันสิเป็นแปดสองแปดสาม แปดสี่ เท่านี้ครับ เลขบน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วที่มันส้นกันหลายหลายกว่าหมู่ในสูตรของพ่อแต้ม สิเป็นตัวนี้ครับ เอฟ ซี พ่อแต้มสิเน้นให้แปดสามตัวเดียว ครับ เอฟ ซี สำหรับพ่อแต้มนะเบิ่งในสูตรแล้ว สามนี่ค่อนข้างจะหลาย วันนี้เลขเลขที่ ที่มายากเนาะครับ เอฟ ซี พ่อแต้มก็จะบอกตาม ที่เราเคยเห็นมาเลขคู่นี่มันสิมายากแม่นบ่ครับ เลขคู่จังซี่ก็มายาก เลขคู่จังซี่ก็มายาก แม่นบ่ครับ เอฟ ซี เนี่ยเว้าตาม สถิติเลขออกมาหลายๆงวดที่เราสังเกตกันแม่นบ่ครับ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี มักก็เอากันขึ้นไว้ บ่เป็นหยังเฉพาะ ตัวเด่นในสูตร มีตัวเดียวครับ เอฟ ซี อันนี้ทั้งหมดสูตรบนพ่อแต้มมันจะส้นกันอยู่แปดหลายกว่าหมู่ วิ่งก็คือวิ่งแปดครับ เอฟ ซี มานี่เลขล่าง เลขล่างพ่อแต้มสรุปมาแล้ว วิ่งล่าง เอฟ ซี ครับ เจ็ด เอฟ ซี ครับ เพราะว่าสูตร สูตรสี่สิบงวดก็ยังบ่หลุดนั่นก็ได้มันก็ได้ อันนี้ก็เจียงสูตรนี้ก็เจียงนี่ครับนี่เจ็ดแปดเก้านี่ ครับแต่ว่าพอแต้มมันยังบ่ได้ให้สูตรดอกเขามาแล้วประมาณ ยี่สิบงวดนี่ครับนี่สูตรใหม่ของพ่อแต้ม พ่อแต้มเฮ็ดไว้เอามา อันเบิ่งใส่กับ กับสูตรอื่นเนาะครับเนาะหลายสูตร มันก็ได้เบิ่งใส่กัน มานี่สูตร สูตรนี้เมื่อกี้กับเขาเนาะครับเนาะแปดเก้าศูนย์ เอฟ ซี งวดนี้มันได้ห้าหกเจ็ด เห็นป่ะครับ เมื่อกี้นี้มันได้เจ็ดแปดเก้าเห็นป่ะ เอฟ ซี แปดกับเก้าหากับหกนี้แล้วดิส้นเจ็ดตัวเดียวมันบ่ครับ เอฟ ซี อันนี้ว่ากันตรงๆอันนี้เมื่อกี้นี่งวดเมื่อกี้นี้บ่มา งวดนี้มันได้สองสามห้า ก็ผ่านไปซะก่อน บัดนี้เออสูตรนี้เออสูตรนี้ละสี่สิบงวดยังไม่หลุดนี่ เอฟ ซี ห้าหกเจ็ดนี่ สี่สิบงวดยังไม่หลุดงวดสูตรนี้ อันนี้ก็เลขล่างแต่มันหลุดไปแล้วพอแต้มก็บ่กล่าวหามันหรอกนี่เอาไว้เดี๋ยวสักวัน อันนี้ก็หลุด อันนี้ก็หลุดแต่ว่ามันงวดพอแต้มเฮ็ดไว้มันได้สองกับเจ็ดอยู่นี่ครับ เอฟ ซี เนี่ยงวดสูตรนี้พอแต้มได้ให้สูตรไปแล้วเนาะอันนี้ก็ได้ห้าหกเจ็ด ที่จริงแล้วพอแต้มเคยบอกไว้ว่าเอาสูตรนี้มาใส่กับสูตรนี้บ่ครับ เอฟ ซี สูตรสี่สิบงวดยังไม่หลุดนี่ นะครับโอโมเมนต์สูตรหนึ่งอีก สูตรไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมสอบหาก่อน มันจะมีสูตรหนึ่งมันได้แปดเก้าหนึ่งไหม เอฟ ซี เออ นี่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  ที่พ่อแต้มได้เว้าไว้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มก็จะเอามาเทียบเทียบให้เบิ่ง เนี่ยกับสูตรนี้เนาะพ่อแต้มได้เอามาให้เบิ่งเนาะตอนเลขออกกันบ่ครับนี่ เอฟ ซี ครับ เออเนี่ยพ่อแต้มได้เอามาให้เบิ่งอยู่ ครับนี่ แต่ว่างวดงวดนี้บ่ส้นเลยครับ เอฟ ซี เออ บ่ส้นสิเฮ็ดจังไดวะติ บ่เป็นหยังเดี๋ยวพ่อแต้มจับคู่ ครับ เลขสองตัวก็มีอยู่นี่ว่าเลขสองตัวมาตัวเลขล่างนี่แต่พ่อแต้มยังบ่ลงให้ซื้อมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้มาอยู่ คือบ่เอามาลงว่าซั่น พ่อแต้มถ้าเบิ่งหันผ่านงวดนี้ก่อนค่อยจะเอาลง ครับ พ่อแต้มสิสรุปเลยเลขล่างครับ เอฟ ซี นี่ เจ็ดเจ็ดอีหยัง ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด เจ็ดหนึ่งครับ เอฟ ซี เจ็ดสาม มีแค่นี้ครับเลขล่าง แต่ว่าเลขล่างนี่ พอเตรียมส่วนส่วนตัวพอแต้มเนาะพอแต้มมักสองตัวนี้ครับ เลขล่าง ครับ เอฟ ซี คือเจ็ดนี่มันมันส้นหลาย นะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ในสูตรเลขล่าง นี่ที่พ่อแต้มเอาไปไปทับทับใส่เมื่อกี้เลขบ่ส้นกันแม่นบ่ครับกับสูตรเมื่อกี้นั่น สูตรเมื่อกี้มันได้สูตรสี่สิบงวดยังบ่หลุดมันได้ห้าหกเจ็ดแม่นบ่ครับ ตัวนี้บ่มีหามีหกมีเจ็ดแม่นบ่ครับ อ่า มันสิมาติดอยู่เจ็ดหนึ่ง แม่นบ่ครับเจ็ดหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ดก็ประมาณนั้น ก็ ก็พิจารณาเบิ่ง เอฟ ซี เนี่ย ที่มาของเจ็ดหนึ่งที่พ่อแต้มจับให้ นะครับเจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่ก็ บ่น่าสิไปถึงพุ่นนะตามพ่อแต้มเบิ่งในสูตรของพ่อแต้มนี่ นะครับ บานนี้ <coughs> เลขที่ไม่น่า ลงทุน หรือว่าภาษา อาจารย์หลายๆอาจารย์ที่ว่าเลขดับครับ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี เบิ่งไว้เด้อครับนี่ แปดห้าห้าแปดนี่ เก้าสี่สี่เก้า ศูนย์หก หกศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งแปด สองเจ็ดเจ็ดสอง เก้าสามสามเก้า กลับพร้อม สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า สองหกหกสองครับ เอฟ ซี เลขไม่น่าลงทุน ครับ ที่งวดที่ผ่านมาพอเตรียมในว่าแปดสามไม่น่ามาด้วยกัน กับเก้าหารวันนี้พอเตรียมผู้ใดติดตามมาติดตามพอเตรียมก็สิจะได้ยินพอเตรียมโมอยู่ดอก เลขไม่ไม่น่าจะมาด้วยกัน นะครับ นี่ครับ เอฟ ซี เบิ่งไว้ได้ครับนี่ อย่าอย่าอย่าเสือไป อย่าไปซื้อว่าซะตรงๆซะ เอฟ ซี เรียกจำพวกนี้อย่าไปซื้อครับไม่น่าละไม่น่าจะมาด้วยกัน ครับ คันภาษาเซียนมันว่าเลขดับ นะครับ เอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับ เอฟ ซี เด้อนี่ พ่อแต้มมันมีหลายหลายคำอันนี้คัมภีร์หวยของพ่อแต้ม งวดที่ผ่านมามาครับ เอฟ ซี ตัวนี้มันที่หกตัว อันที่พ่อแต้มให้ไปมันจะเป็นเลขแปดตัว เลขเลขหลัก นะครับเนาะแต่ว่าแปดตัวนั้น จะบ่พลาด ครับอันนี้มีโอกาสพลาดอยู่มันเลขหน่อยตัว แต่ว่าเมื่อกี้มันเข่าอยู่นี่ หนึ่งแปดเนาะแต่ว่าหนึ่งศูนย์บ่มี มันมีอยู่ศูนย์หนึ่งเลขล่างออกเมื่อกี้นี่เนาะ งวดนี้ครับ เอฟ ซี ถ้าแปดมานี่แปดหนึ่งพ่อแต้มตัดออกไปแล้ว เหลือแปดสามแปดสี่ แปดหก แปดห้าบ่มี เอฟ ซี แปดห้าบ่มีก็บ่เป็นหยังเรียกพ่อแต้มกันหน่อยตัวละแปดห้าก็เพื่อตัวนี้มันพลาดแม่นบ่ครับ เอฟ ซี เนาะก็ แต่ที่แน่ๆคือส้นกันมีแปดสามแปดสี่ แปด แปดสองก็บ่มีซ้ำ นี่บ่บ่มีแปดสอง นี่ละ เอฟ ซี แปดสามแปดสี่นี่ล่ะ แต่ว่าแปดสี่นี่ก็ เอาเพิ่นพ่อแต้มพ่อแต้มบ่มักนะครับเลขสี่นี่บ่ซื่อๆบ่รู้ว่ามันไปรีอยู่ไสบ่เลขสี่บ่มาจักเทื่อเนาะ เอฟ ซี เนาะ คือสิมางวดสิมานี่เด้ ก็บ่รู้จักคนเนาะครับเนาะ มานี่ <coughs> หลักเจ็ดครับ เอฟ ซี นี่ มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองพอเตรียมตัดไปแล้ว จะมีเจ็ดสาม ครับนี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้ามันที่ส้นกันอยู่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง กับเจ็ดสาม แม่นบ่ครับนี่เห็นบ่ที่พอเตรียมเน้นให้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามนี่ ครับเลขเป่านี่ก็ บ่มักเนาะ เอฟ ซี เนาะเจ็ดเจ็ดนี่เสีย แปดแปดนั่นเสีย ออกอยู่บ่ เอฟ ซี มักอยู่บ่ครับ นี่นะครับ นี่แค่นี้เดี๋ยวพอเตรียมสรุปตอนมีเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับผิดพลาดประการใดพอเตรียมขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เอฟ ซี อันนี้เว้าไปตามสูตรเนาะครับเนาะเลขวิ่งคือเก่าครับ เอฟ ซี วิ่งแปดตัวเดียว ล่างวิ่งเจ็ด นะครับเนาะผิดพลาดพอเตรียมก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เอฟ ซี อันนี้พอเตรียมเว้าไปตามสูตร นะครับเนาะ นี่แหละมันเป็นจังซี่ละเลขบนเลขล่างที่เอาให้เบิ่งอยู่ก่อน คันสิเว้าแล้วนี่คันมันส้นแปดเด้ครับนี่ นี่ แต่ว่างวดเมื่อกี้บ่มานี่สูตรนี้มันอยากบ่เก่งปานใด สูตรนี้แต่ว่าสูตรนี้มันก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าสถิติดี นี่ครับ เอฟ ซี พอเตรียมจะให้เบิ่ง สองกับสามแม่นบ่ หนึ่งกับสองส้นสองแม่นบ่ครับ ออกเก้าสอง ล่าง ครับ คันส้นกันคือเป็นตัวเด่น หาส้นหาเห็นบ่ครับนี่ เอฟ ซี นี่ ห้าส้นห้านี่ มาออกหาเจ็ด ครับ คันส้นก็คือโอเคแหละ เอฟ ซี งวดนี้ก็ส้นถือว่าส้นแปด แต่คันในสูตรของพ่อแต้มนี่มันสิแปดมันสิหลายอยู่บนเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้ววิธีการซื้อหวยพ่อแต้มเคยเว้าเนาะ เอฟ ซี เนาะ เออ ก็ บวกบนบวกล่าง เห็นบ่ครับ เอฟ ซี เนาะกันไว้บ่แน่นอนจักอย่าง ครับ เอาเอาวิเคราะห์พิจารณาหมดนะครับเด้อ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาพ่อแต้มคือบ่จับคู่ให้แด่ว่านะครับ ตอนนี้พ่อแต้มก็สิมาเบิ่งเลขล่าง ครับ เอฟ ซี เลขล่างสองตัวมาตัวนี่ พ่อแต้มเฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าบ่บ่ทันเอาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งซื่อเพราะว่าพ่อแต้มก็ยังบ่มีความมั่นใจว่ามันสิเดินต่อได้บ่ นี่ครับ เอฟ ซี นี่มันบ่นั่นนี่เห็นบ่ เทียบนี่เห็นบ่งวดเมื่อกี้นี่เห็นบ่หนึ่งกับสาม เออผู้ใดได้ติดตามพ่อแต้มสิสิเห็นอยู่นี่พ่อแต้มเอาให้เบิ่งอยู่ เออมันมาหนึ่งนี่มามาบนเห็นบ่ครับโอ้มาล่างนี่ ถ้าล่างถ้าบนออกไปหนึ่งก็ได้เนาะ เอฟ ซี เนาะนี่ เห็นบ่สามกับห้าเห็นบ่นี่ครับนี่ สามกับห้ามาติดอยู่ไส นะครับ เออ นี่แปดสาม เจ็ดสามเจ็ดห้าเนี่ย เห็นบ่ครับ เอฟ ซี พ่อแต้มนั่ง กันตาเศร้าๆคนนะ <coughs> อันนี้คือหลักสิบล่างพ่อแต้มให้ไปแล้วเนาะล่าสุดว่าห้าเจ็ดแปดนี่เห็นบ่ครับเจ็ดกับแปดมาติดอยู่ล่างอยู่บนนึงว่ะ เออ อันนี้ก็ เข้าแปดอันนี้ก็แปดกับสี่เห็นบ่ครับนี่ สองกับแปดพ่อแต้มแล้วให้เบิ่งอยู่นี่มันเข้าแปดบนนี่เห็นบ่นี่ไม่ได้แปดกับสี่อีก ที่จริงแปดกับสี่นี่บ่น่าสิ บ่น่าสิมานำกันซ้ำนะ เอฟ ซี ตามพ่อแต้มสังเกตเบิ่งนี่ เออมันมานำกันยากอยู่ครับเลขนี่เห็นบ่อืม คุณนะคุณ บ่มานำกันจักเทื่อ เลขสูตรนี่ นะครับอืม อืม เรื่องสิรุดครึ่งวันนี้แปดกับสี่นี่ <laughs> นี่เห็นว่าครับมันหลุดไปงวดมันหนึ่งหนึ่งนี่ พอแต้มคำนวณไว้มันได้สองกับสามทำเดินต่อมาอีก มันก็มาติดซุ่มนี่เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ แต่ว่าที่เนี่ยสามนี่มันส้นกันหลายแล้วครับที่สรุปเลยตัวนี้ก็หนึ่งกับสองเห็นบ่ครับนี่ เมื่อกี้ก็เขาเขาศูนย์หมอเลขล่าง ครับ เอฟ ซี พ่อแต้มบ่ได้เขียนไว้ เพราะว่าเลขตัวนี้มันสิไปทั้งบนทั้งล่างพ่อแต้มก็เลยบ่ได้เขียนหัวข้อไว้ แต่ทีเนี่ยมันเดินมาเมื่อเห็นเห็นอยู่เนาะ ขันมาได้ก็ เป็นเจ็ดหนึ่ง แค่นั้น เจ็ดสองนี่บ่ได้ครับ เอฟ ซี อันนี้พ่อแต้มได้ให้สูตรไปแล้วเนาะสูตรนี้เนาะมันมานำกันงวดก่อนนี่เห็นบ่ ระหว่างหนึ่งหนึ่งกับสองอีกอยู่นี่ ครับถ้ามาล่างนี่ มันสิ หนึ่งล่ะ พ่อแต้มว่าคันมันคันมันสิ เดินต่ออีกนะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ เออสูตรนี้ เห็นบ่ครับ เลขล่างสูตรสูตรนี้พ่อแต้มได้ให้สูตรไปแล้วแล้วแล้วเนาะครับเนาะ สอบมาหลักหน่วย ครับ พิจารณาเบิ่งนะครับ เอฟ ซี เนาะ แต้มก็ลืมเอานี่ให้เบิ่งอีกเด้ เรียกเก่งเรียกเก่งของพ่อแต้มมันมีอีกอยู่ แต่ว่าพ่อแต้มบ่เคยเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งดอกสูตรเลขซุมนี้ <coughs> นี่ครับ หลายเพิ่นสูตรหวยพ่อแต้มนี่ บ่ต้องเบิ่งซุมนี้ก็บ่บ่บ่เท่าใดสู้อันนี้บ่ได้ครับนี่ นี่นี่ มื้อก่อนมื้องวดที่ผ่านมาออกวันศุกร์กันบ่ครับนี่ ศูนย์หนึ่งสองนี่เห็นบ่ เก่งอยู่เลขเลขเลขซุมนี้อันนี้งวดนี้ออกวันเสาร์แม่นบ่มีสามมีสี่มีห้าอยู่นี่เห็นบ่นี่ครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าเก่งมากมาก ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวพ่อแต้มสิ มาเบิ่งเลขล่าง ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ เอฟ ซี ครับ ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เอฟ ซี พ่อแต้มก็บ่รู้คือกันเนาะครับเนาะว่า เลขมันสิออกตัวใด นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาเลขวิ่งบนเกือบแปดตัวเก้าครับ เอฟ ซี มักนำบ่เนาะ เลขล่างนี่ก็คาดว่ามันส้นกันหลายคือเจ็ดนั่นล่ะเลขล่าง เอฟ ซี เนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ ถือหวยเลยเบอร์ได้อครับเด้อสิบหกเมษายนนี่ ครับ เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มในเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะที่เข้ามาบ่ว่าคนใหม่คนเก่านะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มสิพามาเบิ่งเลขอ่า เลขล่างสี่สิบงวดยังไม่หลุดมี เอฟ ซี เป็นคอมเมนต์มาขอเฮ็ดให้เบิ่งแนวว่าซั่นที่จริงพ่อแต้มให้ไปแล้วได้สูตรมัน เอฟ ซี เขามาใหม่อยากเห็นเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ